เนี่ยมึงก็เลือกไป แต่กูเอาอันแรกก่อน
ลองดูมัน อ้าวมึงเล่นอะไรอยู่อ่ะเฮ้ยมันมีนี่ด้วยอะไรวะ อ๋อไอทีมึงมีใช่ป่ะไอตัวที่เป็นสีส้มๆที่เป็นรูปตัวเองเหรอเราไว้ทำอะไรได้วะ
อัดคลิปลง YouTube
อ๋อ แล้วมึงก็อัดอะเหรอ
กูลงมาละ
แล้วมึงมีเสียงมึงปะ นี่นะครับคือการเล่น Minecraft
มันไม่เอาลง
ด่านนี้พ่อมึงตายกูจะวิ่งไปยังไง
เกมอะไรวะ
เกมเดี๋ยวกูก็ลงมั่งไอ้เหี้ยช่อง YouTube บอย
เหม็นอะไรอ่ะ อืม
แหลกมากตอนนี้
ไป
โอ้โหแหลก แหลกมาก โอ้โหไปนัวแล้วนัดโอ้โห
เดี๋ยวรายการชื่อบอย
นัดมันเอาจริงเว้ยศึกครั้งนี้มันเอาจริงเว้ย โอ้ยนัวกันมาก <laughs> มึงดูแม่งมีคนใช้บอม
มาแล้วไง
ดู
ยิงแม่งเลย
โอ้โห
เกม
เอสาวผ่าน
รอแล้วรอแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้ยนัด ดูเว้ยมึงดู
โหลดเกม
กูอัดคลิปไปด้วย
นะครับเรื่องเลยอันเนอะ
ไอ้นัดมันร่วมแล้วเว้ยมันนอนอยู่เว้ย กูจะโดน ไอ้พวกเคี้ยนี่
ออกไหมพี่ขอ
ออกไม่แล้วกูอัดคลิปอยู่ ตอนนี้กูออนไลน์กับคนอื่นอยู่เนี่ย ไม่แหลกเลย อ๋อเพื่อนมึงช่วยกูหน่อยก็ได้
อะไร
ซื้อแม็ก เพื่อนเอ้ยอ๋อเป็นฟัน
ใครอะว่าในเกม
เออ
ใครเป็นคนระบาย
ไม่ใช่กูอยู่แล้ว
ใครเป็นคนระบาย
แย่ มึงแย่มึงแย่ระบาย
เฮ้ยแม่งมาหากูอ่ะ ตลก เพื่อนมึงช่วยกูหน่อยก็ได้
Come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down. I don't wanna
นกอ้อสารกูอ้อมันเกี่ยวอะไรกูไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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  แม่งเลย หนวก
8 9
ดูไอ้นะ โอ้ยไอ้เจ๊แม่งไม่ตาย
วิดีโอติดตั้งแล้ว
เอาแล้วครับนัวกันแล้วครับเอาเพื่อนยิงมัน
เกมอะไรมึงเนี่ย
เขาเรียกออนไลน์กันอยู่
ฮะ กูกำลัง
ไอ้เหี้ยนั่นไม่ใช้บอมว่ะไม่เอาจริง
กูจะลงคลิป
เฮ้ย
รายการบอย
โตก่อนนะเว้ย โตก่อนเขาจะดูอย่างเด็กเขาไม่ดูหรอกแต่เกมอ่ะ
รายการบอย
มึงยังไงวะยังไงวะไอสัตว์หัวสัตว์รัสเซียไงมึงอ่ะ
มันแหลกมันเอา
มึงไม่เปลี่ยนปืนมา
เปลี่ยนไม่ได้
มันเปลี่ยนเกมไม่ได้ ทุบทิ้ง
ช้ลูกซองแม่งเป่า
มึงดูเพื่อนกูยืนบวกกันมันแอบเลย โอ้ยโอ้โหเหี้ยแม่งโอ้โหใครจะไปอยู่โอ้โหจะตายเลย
เพื่อนมึงอะตายหมดแล้ว
ยังเนี่ยเลือดมันอยู่เลยเนี่ยนะมันยืนบวกกูนั่นน่ะ
คนเดียวไอ้สัตว์
ยังหนุกอะ
มึงดูบอส
โอ้โห
ตาย
ไม่ตายไว้บอสอะใจอะ
ยิงหัวแม่งเลย
ยิงอยู่เนี่ย
เพื่อนมึง
เฮ้ยกระโดดได้ปะ
โดดไม่ได้
เพื่อนมึงก็ยิงบอมไปไหนไม่รู้น่ะ
กระโดดไม่ได้ใหญ่เหี้ยกระโดดได้
ไม่โดนเลย
กระโดดเตะลอยหัว
แม่งหมดอีกแล้วเปลืองตังค์ไหมเนี่ย โอ้โหเล่นลื่นด้วยไม่ค่อยอะไรแม่งเลยกินเท่ตามกูจังเลย
ก็มึงเล่นเกมคุมเกมอยู่
โอ้โหโอ้โหเพื่อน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  กูปั่นนี้ yes
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เย้
จบคลิปแค่นี้เถอะ